244 8789 นะครับคุณ
หรือเปล่านะครับเริ่มขยับเข้าไปแล้วครับณรงค์ฤทธิ์
ท่านประธานคณะกรรมการบริหารครับพร้อมด้วย บริษัท CP เมจิจำกัดพนักงานบริหารของบริษัท TPI โพลีนจำกัดบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเล่าตาคู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่อง
ขวาทีเด็ดนี่อยู่ที่วงในนะครับ
อยู่ที่ฝ่ายแดงแล้วครับ ณรงค์ฤทธิ์ วันนี้ผู้สนับสนุนหลักของเราครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริม MBK จำหน่ายโทรศัพท์มือถือ
จะขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับณรงค์ฤทธิ์ออกแรงเยอะๆให้ยุบให้ย่นให้ได้นะครับ
ครับนี่แหละครับคิดไปแล้วครับมาดึงหลบ เพราะฉะนั้นโอ้นี่ครับคืนมาทีเสียงดังฟังชัดเลยครับตึบตึบตึบครับเพราะฉะนั้นหาต้องลงทุนขอบสุขุมครับโอ้โห ขวาลอดเข้าชายโครงไปดูครับขยับหลอกแล้วก็ตัดลำตัวจับ ยกเด้งตี จังหวะเด้งตีครับ
แล้วนะครับ เดินขยับเข้าหาเลยนะครับณรงค์ฤทธิ์โอ้โหนี่เลยครับทิ่มเข้าไปเต็มๆนะครับล่นเลย กรรมการต้องนับก่อนนะครับเก๋าเกมก็จริงแต่ให้ตั้งรับเยอะนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับพยายามจะเล่นเกมเลยนะครับเบียดเข้าหาหมัดขยับเข้าไปดูวงในโอ้ไปปล้ำในตีเข่า
ตอนนี้รุ่นน้องโอ้ยรุ่นน้องไม่กลัวครับโอ้ยโอ้ยหมดยกก่อนครับหมดยกก่อนครับโอ้ยพักแป๊บเดียวครับ ดา500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับในการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลีนจำครับ
ออกมาเดินขยับเข้าหาเลยนะครับโอ้ยเอาอนณรงค์ฤทธิ์เบียดเข้าหาต่อยหมัดออกแข้งพนมกรจะไปรับเยอะไหมนะครับมาถึงตอนนี้ไปยืนรับนี่โอ้ยโดนฮุกขวาไปอีกแล้วนะครับ ดูว่า
โอ้โหเดินเดินไม่หยุดเลยครับอาศัยความใหญ่ครับณรงค์ฤทธิ์ เบียดเข้าไปเรื่อยครับรู้แล้วครับว่าพนมเข้าไป โอ้โหแล้วชกถูกวิธีด้วยครับ พนมกรอยู่ไหน ณรงค์ฤทธิ์อยู่ด้วยโอ้ยกดมาเสียบกดเสียบไปครับ คีบมาคีบมา กะจะเช็คบิลเลยครับดูซอยเข่าแบบนี้ยุติการชกเลยครับ จบยก3ครับเพราะว่าไม่ตอบโต้ครับ กรรมการอารันนุชกลางก็ ยุติไปครับ
นี่ครับ ว่าวันนี้ผู้ชนะเป็นรุ่นน้องนะครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับจบยกที่3ครับมาได้รับการชูมือไปรอเลยครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะครับมวยมันวันศุกร์ครับ นัดรวมเฉลิมฉลองเทศกาลวันลอยกระทงนะครับดูครับมาจับในครับโอ้โหแทงโอ้โหแทงไม่ยั้งเลยครับ โอ้โหนี่ครับมาอาจารย์อารานุชกลางนี่ต้องเซฟนักมวยเลยครับโอ้โหนอกนี่พอได้พอไหวครับแต่ว่าพอในแกเสียเปรียบรูปร่างโดนจับอย่างนี้ครับโอ้โหจับมาเค้นแล้วก็แทงแทงแทงเข้าไปนับไม่ถ้วนเลยครับ